วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ว่า วันนี้มีการประชุมครม.ติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า และการเผาป่าที่ได้มีการกำชับไปแล้ว เพราะทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบกันไปแล้ว ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านไปสักพักแล้ว วันนี้ก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะจุดความร้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่จึงจะต้องระมัดระวังเรื่องของผลกระทบ และเมื่อถามว่าปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า จะเป็นวาระอาเซียนด้วยหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ต้องทำอย่างนั้น เพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าอยู่ในประเทศเท่าไหร่และรอบบ้านเท่าไหร่ก็ต้องหารือร่วมกัน เพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นยาวนาน และเราก็พยายามแก้ไข วันนี้กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขปัญหาทั้งในระดับพื้นที่และส่วนกลาง ซึ่งในระดับประเทศตนได้ลงนามประสานขอความร่วมมือในระดับรัฐบาลไปแล้ว ซึ่งแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน เราถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดี และในพื้นที่ภาคเหนือเราก็พยายามให้จุดความร้อนมาลดลง แต่ก็ต้องขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย โดยเฉพาะการเผาวัชพืชที่ยังเยอะอยู่ นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวอีกว่า เราต้องขอความร่วมมือให้มากที่สุด เกษตรกรไทยต้องช่วยเหลือกันให้มากกว่าเดิม ไม่อย่างนั้นจะส่งผลกระทบมากขึ้นอีก ฉะนั้นจะทำอะไรต้องคำนึงถึงผลกระทบกับคนอื่นด้วย